สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่สี่นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญและการพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับผม เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอแล้วทำใบงานต่อไปเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เรามาอบอุ่นร่างกาย ยืดกล้ามเนื้อบริหารร่างกายก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกครั้งเพื่อป้องกันการฉีกขาดของกล้ามเนื้อนะครับผมทำให้เราเล่นกีฬาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราจะมายืดกล้ามเนื้อ จากส่วนที่อยู่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับผม เราจะมายืดศีรษะก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม นับหนึ่งยืดแขนนะครับ ต่อไปเป็นแขนหมุนไหล่สักหน่อยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะ
ความสำคัญและการพัฒนาสมรรถภาพทางกายของเด็กและเยาวชน หากคนเรามีสุขภาพดี การดำเนินชีวิตประจำวันก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นใช่ไหมล่ะครับ สภาวะของร่างกายที่อยู่ในสภาพที่ดี และระบบต่างๆสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพเรียกว่า สมรรถภาพทางกาย ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ และสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะ สำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่นักกีฬา ควรให้ความสำคัญกับสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคและปัญหาต่างๆที่เกิดจากการขาดการออกกำลังกาย โดยมีองค์ประกอบ ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงเพื่อต้านกับแรงต้านทาน โดยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ช่วยให้ร่างกายทรงตัวต้านกับแรงโน้มถ่วงของโลกได้โดยไม่ล้มนั้น เรียกว่าความแข็งแรงเพื่อรักษาทรวดทรง ซึ่งใช้ในการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน อีกชนิดหนึ่งคือ ความแข็งแรงเพื่อเคลื่อนไหวในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแขน ขา ใช้ในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน เล่นเกมกีฬาหรือออกกำลังกายครับ สอง ความทนทานของกล้ามเนื้อ เป็นความสามารถของกล้ามเนื้อที่จะรักษาระดับการออกแรงติดต่อกันเป็นเวลานานๆ หรือหลายครั้งติดต่อกัน สาม ความอ่อนตัว หมายถึง ความสามารถที่กล้ามเนื้อหรือข้อต่อต่างๆ เคลื่อนไหวได้ระยะทางหรือมุมมากที่สุดครับ สี่ ความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด เป็นความสามารถของหัวใจและหลอดเลือดที่จะลำเลียงออกซิเจนและสารอาหาร ไปยังกล้ามเนื้อที่ใช้ออกแรงขณะทำงาน และขณะเดียวกันก็นำสารเคมีที่กล้ามเนื้อไม่ต้องการออกจากกล้ามเนื้อที่ออกแรงด้วย ห้า องค์ประกอบของร่างกาย คือส่วนต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกาย สำหรับดัชนีมวลกาย เป็นการวัดองค์ประกอบของร่างกายอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถบ่งบอกได้ว่าเรามีภาวะที่สมส่วน ผอม หรืออ้วนหรือไม่ การรักษาองค์ประกอบของร่างกายให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม จึงช่วยลดโอกาสเสี่ยงของการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้ สมรรถภาพทางกายของแต่ละบุคคล สามารถประเมินได้โดยการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เพื่อให้ทราบถึงระดับความสามารถของร่างกาย และนำไปเป็นแนวทางสำหรับเลือกออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตนเอง หรือนำไปพัฒนาขีดความสามารถให้สูงขึ้น เพื่อต่อยอดไปสู่ทักษะด้านกีฬานั่นเอง การพัฒนาสมรรถภาพทางกายสำหรับเด็กและเยาวชน จึงทำได้โดยอาศัยหลักการออกกำลังกายที่สำคัญ สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อพัฒนาระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด จะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องติดต่อกันประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีขึ้นไป ซึ่งจะทำให้ร่างกายได้บริหารกล้ามเนื้อหลายส่วนและเกิดการเผาผลาญพลังงานโดยเฉพาะไขมัน สอง การออกกำลังกายด้วยแรงต้าน เป็นการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและความทนทานให้กับกล้ามเนื้อ เช่น การใช้อุปกรณ์เครื่องยกน้ำหนัก ลูกบอลน้ำหนัก ยางยืด และบอดี้เวทเป็นต้น สาม การพัฒนาความอ่อนตัว ทำได้โดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและเอ็นจนกว่าจะรู้สึกตึง และค้างไว้ในท่ายืดเหยียดนี้ประมาณ สิบถึงสามสิบ วินาที การออกกำลังกายจะช่วยส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน สามารถพัฒนาสมรรถภาพทางกายให้อยู่ในสภาวะที่ดี ลดอัตราการเกิดโรคอ้วน ช่วยพัฒนาระบบประสาทสัมผัสและโครงสร้างสมอง ลดอาการซึมเศร้าและวิตกกังวลทำให้อารมณ์ดี เด็กที่ออกกำลังกายเป็นประจำ จึงมีโอกาสพัฒนาตนเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ ไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีศักยภาพที่ดีในอนาคตได้ครับ
ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติ และ ให้นักเรียนส่งครูนะครับ ผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ